เจ้าพ่อให้เข้ามา10 งวดติดแล้วงวดนี้ลูกขออีกสักงวดนะเจ้าพ่อสาธุแม่นจังโชคมาจังลาภมาจริงแม่นแม่นจังสาธุ8 9 8 9ขอบคุณครับเจ้าพ่อ
89ได้เวลาปลดหนี้ท่านโยมสักที หูยถูกจัง10 ใบ 700
ซื้อกับลอตเตอรี่พลัสก็ต้องโหลดนกพัดสิ อันเนี้ยโจรชัดๆเลย ของแท้มันไม่มีกล่องสุ่มนะ ราคาไม่ใช่และไม่ใช่และห่วยแตกไม่มีความน่าเชื่อ
ไม่ใช่แหละด้วยห่วยแต่น่าเชื่อถือ
ของปลอมเนี่ยห่วยแตกจริงๆเลยเนาะ แค่โหลดแอปนกพัดแค่เนี้ยก็ไม่โดนหลอกแล้ว เข้าใจ
เข้าใจ อย่าโดนหลอกบ้างก็แล้วกัน
ไม่มีทางหรอก ฉันไม่โดนหลอกหรอก แค่เรื่องแค่นี้ เฮ้ยหายไปไหนเนี่ย ดูโจรเป็น แต่ดูผีไม่เป็น
เข้าใจไม่มีใครดูรู้ทุกเรื่องหรอก ประกาศให้โลกรู้ ซื้อลอตเตอรี่ plus ก็แค่โหลดนก plus อันเนี้ย ไม่โดนหลอกชัวร์